ใส่เบอร์หนึ่ง
เป็นทรงอะไรนะเงี้ย
เขาเรียกรองทรงต่ำ
รองทรงต่ำเปิดข้าง
ก็เปิดข้างสูงนิดนึง
สูงนิดหนึ่งโอเคครับผม
ครับรองทรงต่ำเปิดข้างสูงนิดนึง
ครับ
วิธีตัดคือหนึ่ง
วิธีครั้งแรกเลยครับ
ใช้เบอร์หนึ่งใช้หวีตัดนะฮะดูนะฮะ
ครับ ครับ
ดันผมแหวกขึ้นไปเมื่อวานนี้ผมก็สอนให้ดูแล้วว่าระหว่างคิ้วกับผมม้านี่ให้อยู่แนวเดียวกันดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่อย่างนี้ ก็ดันสูงนิดนึง
ครับ
รองทรงต่ำด้านบนจะไม่ยุ่งของเขา
ครับ
นี่คือวิธีทำ เมื่อกี้นี่ทำทรงซอยให้ดูแล้ว ดูนะอันนี้ขึ้นโมเดลก่อน ขึ้นแบบแผนเนาะ
ขึ้นแบบก่อน
ขึ้นแบบก่อน
เอาด้านในก่อนนะครับ
เอาด้านในก่อน2 เซน3 เซนที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผมก็ใช้ประจำใช้แล้วมันก็ได้ผลประโยชน์จริงๆแล้วทำง่ายด้วย
ครับ
นี่ขึ้นโมเดลจากตีนผมขึ้นไป2 เซน3 เซนแค่นั้นเองติ่งหูเนี่ยระดับติ่งหูประมาณนี้ประมาณติ่งหูนี่แหละนี่
ครับ ประมาณนะครับ ครับ
เราชี้ให้ดูด้วย
ครับ ชี้ให้ดูเลยนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอาจารย์อ้อนบอกชัดเจน
นี่ติ่งหูชัดเจน ดูนะฮะ นี่
ใครไม่ทราบก็ทักมานะครับ
ก็ลองทำดูอยากทำยังไงก็ลองทำดู
โทรมาสอบถามอาจารย์อ้อนก็ได้ครับมีเวลาว่างตลอด24
ครับ
ชั่วโมง
ครับถามได้เลยครับ
ถามได้เลยครับ
แต่เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เป็นแค่นั้นแหละ
เล่นไม่เป็นครับ เป็นคนกึ่งจะโบราณยังไม่ถึงกับโบราณเลยนะครับ
ขอบคุณ ครับแต่
ไม่ใช่โบราณแมนนะ
อธิบายได้
อธิบายได้
<laughs> ให้เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นกันเอง
วันนี้มีพระเครื่องเต็มคอเลยครับน่าจะเป็นวันสำคัญอะไรสักวันหนึ่งนะครับใส่พระเครื่องเต็มเลย
อ๋อ วันปิยมหาราช
ครับวัน
วันเลิกทาส
ปิยะวันเรื่องธาตุนะครับผม
ผมก็เลยเอาท่านมาแฝน
ครับ
ลองดู
มีพระเครื่องเต็มคอเลยครับผม
มีพระ ครับครับครับ
ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผมอาจารย์อ้อนเจริญรุ่งเรืองด้วยครับผมด้วยครับและ
ครับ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 ขอบคุณ ครับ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 
ทุกท่านเลยครับเจริญรุ่งเรือง
วันนี้เป็นวันหยุดราชการวันปิยะก็เลยต้องเอาลงมานิมนต์ท่านลงมาเป็นประดับร้านให้หน่อยนึงครับผม
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้เหรียญมีเหรียญข
ของร.5ทั้งนั้นเลย
องร.5ทั้งนั้นเลยโอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวจะขอดูมั่งนะครับ
ปิยมหาราชครับ ครับได้ครับได้เอาลงมาเฉพาะวันสำคัญ
โอ้โหนี่
เอาลงมาเฉพาะเอาลงมาเฉพาะเอาลงมาเฉพาะวันสำคัญ
ดูเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ย เหรียญเงินเลยนะครับนี่เหรียญเงินเลยนะครับนี่
เอาลงมาไม่ใช่อยากให้คนอื่นนะ
โอ้นี่ใช่เลยครับนี่
ครับ
นี่ครับ
ครับ
เป็นเหรียญเทวดานี่เหรียญเทวดา
ครับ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 
ครับเหรียญร.5นะครับเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับเดี๋ยวจะให้ชมอาจารย์อ้อนจะให้ชม
วันปิยมหาราช
ครับ
ทีนี้เรามาดูวิธีตัดทรง
ครับ
ลองทรงต่ำขึ้นแบบแล้วดูนะฮะ
ลองทรงต่ำ ขึ้นแบบนั้น
หวีเฉียง45 องศาไปหวี
อันนี้เข้าด้านในเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วมาตัดด้านนอกนะครับคือการตกแต่ง
แล้วมาตัดด้านนอกตกแต่ง หวีเฉียง45 องศาฟันหวีหงาย30 องศาแล้วปัตเตอร์เลียนกับหวีเดินขึ้นไปพร้อมกันพร้อมกับใช้คำว่า test retest test retest test retest เจ้าทำบ่อยๆแล้วจะเก่ง
ครับ ครับ
ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบอย่างกันนี่นะครับภาษาไทย
ครับ retest retest
ภาษาไทยว่าตรวจสอบตรวจสอบหนึ่งตรวจสอบสอง
ครับ เอาบอกอีกครั้งหนึ่งครับหวีลง
retest หนึ่ง หวีลงหนึ่งครั้งหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วยหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วยเฉียง 45 องศาปลายผมหงายออกมา30 องศาครับแค่นี้แหละครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลองทำดู
ครับไม่
ทำไม่ดีมาถามอาจารย์
อย่าเครียดกันนะครับสนุกสนานตลกโปกฮาดูหน้าอาจารย์อ้อนก่อน
ครับ ครับดูหน้าอาจารย์ด้วยครับ
ครับ ครับ <laughs> นี่หมาบูลด็อกนะครับ
อย่าโมโหนะครับ
<laughs> ไม่รู้โมโหเปล่าครับอาจารย์อ้อน
ไม่
ไม่นะครับผมเป็นคนอารมณ์ดีมาก
ทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
หน้าตานี่ถ้าเล่นจริงๆน่าจะเล่นเป็นตรงฝ่ายโจรนะครับเป็นหัวหน้าของโจรหรือเป็น
โอ้ย โอ้ได้เลยครับ จันทโครบ in the ching I am sitting on the chair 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 ผมไปด้วยหลายๆช่อง
ครับ แต่ตัวจริงคือพระเอกนะครับอาจารย์อ้อนคือพระเอกโอ้ยอารมณ์ดีมากเลยเด็กเล็กเห็นนี่ร้องก๊ากเลยเด็ก
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
<laughs> ครับ
ดู
ไม่มีตะโพน
ไม่มีตะโพนในพิพาทแล้วมันจะเป็นวงดนตรีไทยได้ยังไง
ในปีพาทใช่ไหม ใช่ถ้าไม่มีตะโพนใช่ไหม
มันไม่ <laughs> ในวงพิพาทมันจะเป็นระนาดได้ยังไงเนาะ
อันนั้นถูกครับผม เอามาเข้าเรื่องของเราครับ
เอานี่คือการตัดผมรองทรงต่ำแต่ใช้วิธีตัดตามแผ
บอกตรงนี้ ครับ ครับ
นที่เราวางไว้ตอนแรก
แผน A หรือแผน B ครับอันนี้
อันนี้แผน B เพราะแผน A เราใช้เบอร์1
แผน B นะ เซาะด้านในไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เซาะด้านในห่างจากด้านหลังไป2 เซน
อันนี้แผน B คือการตกแต่ง
อันนี้แผน B คือการตกแต่ง
มันต้องเนียน
ถ้าแผน C นี่คือหันเก้าอี้มา
แผน C
ด้านซ้ายด้านขวา
ครับ
ดูนะฮะ ตัดปึ๊บ
เอาบอกวิธีด้วยตรงนี้
ปึ๊บ วิธีก็คือ ระหว่างหางคิ้วมาหูอย่าให้เลยไปมาก
ครับ ครับ
ถ้าเลยไปมากมันจะขึ้นสูงเป็นรองทรงสูง
ครับ
หางคิ้วกับหูมันอยู่ในแนวเดียวกัน
ครับ
ขึ้นไปได้นิดหน่อย แค่นั้นเองครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากนะครับไม่มากไม่งั้นจะเป็นทรงอื่น
ครับทีนี้ มันจะเป็นทรงรองทรงสูงไป
ครับ
อันนี้คำสั่งคือรองทรงต่ำ
ครับ
ตามโมเดลที่เราขึ้นไว้ว่าห่าง2 เซนเนี่ย
ครับ
ดูนะครับ
จะได้ไม่พลาดนะครับ
ไม่พลาด
ถ้าพลาดก็จะกลายเป็นรองทรงสูงไปใช่ไหม
ครับผมครับผม นี่เล็มมา test retest หวีลง2ครั้งหวีขึ้น1ครั้งหวีลง2ครั้งหวีขึ้น1ครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเราไปตัดตอนปัตตาเลี่ยนตอนหวีลงมันจะไม่สวยมันจะไม่เป็นทรง
ใช่ครับ
ผิดเขาเรียกวิธีการที่ผิด
ครับ
นี่หวีขึ้นไปปัตตาเลี่ยนก็เดินไปด้วยอย่างนี้มันจะถูกวิธีที่ถูก
ครับ ด้านหลังด้านหลังบอกวิธีด้วยครับตรงนี้
ด้านหลังดูนะฮะ
นี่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 ข้างหลังข้างๆเนี่ยบอกวิธีให้ด้วย
เอาปลายหวีแตะติ่งหูหงายฟันหวี35
ครับ
องศา เลื่อนออกมาอย่างนี้ให้ปลายหวีอยู่กับติ่งหูเนี่ย
ครับ
ใช้กลางหวีเป็นตัวตัดด้านหลังนะนี่นะ ถ้าเอาปลายหวีตัดมันจะแหว่ง
ครับ
นั่นวิธีการง่ายๆ
ครับ
จับปัตเตอร์เลียนแบบที่หนึ่ง เห็นไหมครับสำหรับช่างใหม่เท่านั้นแหละที่เรียนแบบนี้ละเอียดแต่ช่างเก่าน่ะเขาไม่ให้ทำดอกเขาบอกว่าช่างคนอธิบายน่ะโอ้ยใครก็ทำได้ช่างเก่าก็พูดได้
ครับ โบราณแมนนะครับนี่เขาเรียกโบราณแมน
อันนี้โบราณแมน
ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันนะครับ
ครับครับครับ
แล้วแต่ใครถนัดนะครับทำแบบไหนก็ทำกันไปใครชอบแบบไหน
<laughs> อันนี้สาธิตให้ดูว่าตัดรองทรง
เหมือนกับ ที่พระท่านบอกอะ
ครับ
ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นไปที่ชอบที่ชอบ
ที่ชอบที่ชอบโภชเนมตันยุตุงเอาพุงเป็นเกณฑ์กินแล้วเอ็นพักผ่อนกายาอันนี้ก็เป็นที่ชอบที่ชอบ
ครับ ครับ ครับอะไรที่เราชอบก็ทำไป
กินลาบเลือดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับสิ่งไหนมีความสุขทำไปนะครับผมอยู่ในโลกมนุษย์นี้บางทีเราก็จะมีอายุที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ไม่เกิน75ปีโดยเฉลี่ย
ครับ ครับเสร็จแล้วครับตอนนี้
ถ้าคิดเป็นชั่วโมงไม่รู้กี่ชั่วโมงผมก็ไม่รู้ครับ
ท่านดูนะครับนี่ดูสดเสร็จแล้วนะดูนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปึ๊บนี่ดูด้านหลัง
ด้านหลังนะครับ
รองทรงต่ำดูด้านข้างดูนะ
ดูด้านข้างครับรีวิวให้หน่อยแล้วด้านหน้าทำยังไงครับด้านหน้า
ดูด้านหน้า ตรงนี้เป็นขอบนิดนึงเราแต่งให้นิดนึงดูนะฮะ
ครับ
ด้านหน้าไม่ต้องออกเลยคนนี้
ด้านหน้าไม่ต้องออกนะนี่แต่งข้างอย่างเดียวนะ
เพราะว่าถ้าจะเอาข้างหน้าออกคือหมายความว่าผมอยู่ระดับคิ้ว
ครับ อ๋อครับ
ระดับนี้เราตัดขนาดนี้อันนี้พอดีแล้ว
งั้นนี่ไม่ต้องออกแล้วเนาะ ครับ
ครับเสร็จแล้วครับนี่รองทรงต่ำ
เสร็จเรียบร้อยนะครับทรงนี้โอ้หล่อมากเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและนายแบบครับขอบคุณมากครับ
ครับครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ